สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษ คู่ระหว่างฟอเรสต์กรีนพบกับไบรตันแต่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านฟอเรสต์กรีนผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมานั้น ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เพราะเกมในลีกลงเล่นมาแล้วสี่นัด เป็นการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สอง ขณะที่ทีมเยือนไบรตัน ก็ถือว่าเป็นอีกทีมที่ออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยม เกมบอลถ้วยรอบนี้ได้มาเจอกับงานที่ดูไม่น่ายากอะไรนัก แม้ว่าเกมนี้พวกเขาอาจจะบุกมาด้วยการโรเตชั่นนักในบางตำแหน่ง แต่ภาพรวมนั้นก็ถือว่ายังดูเหนือกว่าเจ้าบ้านที่เล่นอยู่ในลีกต่ำกว่า ในทุกๆมุม เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนไบรตันน่าจะบุกมาบดเอาชนะและน่าจะลุ้นยิงสกอร์ขาดได้ เลือกเชียร์นกนางนวลไบรตันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆ ค่าน้ำสวยๆมาฝากกัน เว็บ ยูฟ่าไลท์ สอง สี่ เอช อาร์ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด สองหมื่น บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ สิบห้า และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมาย ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ